การคิดแก้ปัญหาแบบตรรกศาสตร์ งานกลุ่ม การสร้าง Flowchart และ PsudoCode แก้ปัญหาการตื่นไปเรียนไม่ทัน เสนอ อาจารย์เลอศักดิ์ โพธิ์ทอง รายวิชา การคิดแก้ปัญหาแบบตรรกศาสตร์ ภาคเรียนปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาชิกในกลุ่ม ปัญหา หนึ่ง ตื่นนอนสาย ทำให้ไม่มีเวลาเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกจากบ้าน สอง รีบอาบน้ำและแต่งตัวอาจทำให้ลืมของสำคัญ สาม ไปถึงโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยทำให้เข้าเรียนไม่ทัน สี่ พลาดเนื้อหาการเรียนช่วงแรกของคาบเรียน ห้า ถูกตักเตือนหรือถูกตัดคะแนนจากการมาสาย หก ส่งผลต่อความเครียดและความกดดันเมื่อรู้ตัวว่าตื่นมาสาย เจ็ด ภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือในสายตาครูหรือเพื่อนลดลง ความสำคัญ หนึ่ง ช่วยตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารเวลาในชีวิตประจำวัน สอง ส่งเสริมความมีวินัยและความรับผิดชอบต่อตนเอง สาม ช่วยให้เตรียมตัวไปเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ลดความเครียดและความเร่งรีบในตอนเช้า ห้า เพิ่มโอกาสในการเข้าเรียนทันเวลาและไม่พลาดเนื้อหา หก สร้างความประทับใจและความเชื่อมั่นจากครูและเพื่อน เจ็ด ส่งผลดีต่อผลการเรียนและพฤติกรรมการเรียนรู้โดยรวม แปด เป็นพื้นฐานที่ดีในการใช้ชีวิตและการทำงานในอนาคต
ดู PsudoCode กับ Flowchart ของกลุ่มพวกเรากันก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Flowchart เอ้ยฝั่งนี้จะเป็น PsudoCode ส่วนฝั่งนี้จะเป็น Flowchart PsudoCode ดูควบคู่กับ Flowchart ได้เลยนะครับ มาดูที่สัญลักษณ์กันก่อน ตรงนี้จะเป็น Terminator หรือจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น Input เป็นตัวรับข้อมูลเข้ามา ตรงนี้จะเป็น decision เป็นตัวในการใช้เปรียบเทียบเงื่อนไขในการตัดสินใจอะไรพวกนี้ครับ เราจะมาดูที่ start กันนะครับ เริ่มที่ start ต่อด้วย input ของเราก็จะเป็นตื่นสายไหม ถ้าไม่เราก็จะมาดูที่ตรงนี้นะครับ ไปเรียนทันเวลาหรือไม่เอ้ยเป็นเรียนทันเวลาหรือเปล่า ไปเรียนทันเวลาแล้วก็จบเลย แต่ถ้าใช่เราตื่นสายเพราะอะไร ตื่นสายเพราะนอนดึก ใช่หรือไม่ ถ้าไม่ก็มาดูที่ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับนาฬิกาปลุกใช่หรือเปล่า แต่ตรงนี้เว้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดู มาดูที่ข้างบนตรงนี้กันก่อน นอนดึกใช่หรือไม่ ถ้าใช่ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะนอนไม่หลับ ใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ก็บังคับให้ตัวเองตื่นไปเรียน แล้วก็มาดูว่าเราตื่นเช้าขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ก็เกี่ยวกับนาฬิกาปลุกหรือไม่ แต่ถ้าใช่ เราก็จะไปเรียนทันเวลา แล้วก็จบเลย ถ้าใช่ให้เราลดกิจกรรมก่อนนอน ปิดโทรศัพท์โซเชียล ฟังเพลง พอดแคสต์ หรืออะไรก็ได้ที่ทำเราผ่อนคลาย แล้วก็มาดูว่าเราตื่นเช้าขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้ตื่นเช้า เป็นเพราะเกี่ยวกับนาฬิกาปลุกใช่หรือไม่ ตรงนี้เชื่อมกับตรงนี้ด้วยนะ เกี่ยวกับนาฬิกาปลุกหรือเปล่า ถ้าไม่บังคับให้ตัวเองตื่นไปเรียน ตื่นเช้าขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ไปตรวจสอบพฤติกรรมใหม่ แต่ถ้าใช่ไปเรียนทันเวลาแล้วก็จบเลย เกี่ยวกับนาฬิกาปลุกหรือไม่ ถ้าใช่นะครับ ก็เพราะอะไร เพราะนาฬิกาปลุกไม่ดังนั่นเอง ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ตั้งนาฬิกาปลุกหลายเวลา วางนาฬิกาไม่ห่างจากเตียง เตรียมของล่วงหน้า วางแผนเวลาออกจากบ้าน แล้วก็เราตื่นเช้าขึ้นหรือเปล่า ก็ตรวจสอบพฤติกรรมใหม่ ตรวจสอบพฤติกรรมใหม่นี่ต้องวนไปดูตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะครับ ตรงนี้ ตื่นสายไหม ก็จะเป็นลูปไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะแก้พฤติกรรมได้อะไรอย่างนี้ นาฬิกาปลุกไม่ดัง ถ้าไม่ดังบังคับตัวเองให้ตื่น เตรียมของล่วงหน้าวางแผนเวลาออกจากบ้าน ตื่นเช้าขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ก็ตรวจสอบพฤติกรรมใหม่เหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าใช่ไปเรียนทำเวลา แล้วก็จบเลย
ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอบคุณมากครับ